แม้เราจะอยู่ในยุคที่เจริญที่มนุษย์สามารถเดินทางไปอวกาศ ที่มนุษย์สามารถสื่อสารกันได้ทั่วโลก แต่ยังมีคนที่เคร่งศาสนา ยังมีคนที่ยึดติดอยู่กับเมื่อ 1,400 ปีที่แล้วเนี่ยหลายประเทศ อีกหนึ่งตัวอย่างก็คือประเทศบุรุนดี รัฐบาลสหรัฐแสดงความไม่สบายใจเมื่อวันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2567 หลังทราบข่าวว่าประธานาธิบดีเอวาริสต์ เอนดายิซิมิเยแห่งบุรุนดี ออกมาเรียกร้องให้ประชาชนลงโทษกลุ่มคนรักเพศเดียวกันด้วยการปาหิน คำพูดดังกล่าวสะท้อนความพยายามที่จะยกระดับกวาดล้างผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศในบุรุนดี ซึ่งกลุ่มคน LGBT นั้น นอกจากจะถูกสังคมคว่ำบาตรแล้ว ยังมีโทษจำคุกสูงสุดถึง 2 ปี หากถูกพบว่ากระทำความผิดฐานรักร่วมเพศ สหรัฐรู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่งกับคำพูดของประธานาธิบดีเอวาริสต์ เอนดายิซิมิเย ซึ่งพุ่งเป้าไปยังพลเมืองบุรุนดีที่เป็นกลุ่มคนชายขอบและเปราะบาง แมทธิว มิลเลอร์ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่า เราขอเรียกร้องให้คณะผู้นำบุรุนดีทุกคนเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่มีมาแต่กำเนิด Inherent Dignity และสิทธิ์ที่จะแยกออกจากบุคคลมิได้ Inalienable Rights ซึ่งรวมถึงสิทธิ์ในการเข้าถึงความยุติธรรมสำหรับทุกๆคนในสังคมบุรุนดี เมื่อวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เอนดายิชิมิเยได้ออกมาเรียกร้องให้ประชาชนลงโทษชาวเกย์ด้วยการปาหิน โดยกล่าวกับสื่อมวลชนว่า ถ้าพวกคุณอยากดึงดูดคำสาปแช่งมาสู่ประเทศของเรา ก็จงยอมรับการมีรสนิยมรักร่วมเพศ ผมยังคิดด้วยซ้ำว่า หากเราพบคนเหล่านี้ในบุรุนดี ก็พาตัวพวกเขาไปยังสนามกีฬา แล้วช่วยกันปาหินใส่จะดีกว่า ทำแบบนี้ไม่บาปด้วย ผู้นำบุรุนดียังอ้างว่า การมีรสนิยมรักร่วมเพศนั้น คือสิ่งที่ถูกนำเข้ามาจากโลกตะวันตก ทัศนคติของผู้นำบุรุนดี เป็นอีกหนึ่งตัวบ่งชี้ถึงกระแสต่อต้าน LGBT ที่กำลังแผ่ขยายในภูมิภาคแอฟริกา เมื่อเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2566 รัฐบาลยูกันดาได้ออกกฎหมายลงโทษประหารชีวิตสำหรับผู้กระทำความผิดฐานรักร่วมเพศบางอย่าง และกำหนดระวางโทษจำคุกเป็นเวลายาวนานสำหรับความผิดรักร่วมเพศในรูปแบบอื่นๆ ซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวที่เรียกเสียงประณามรุนแรงจากชาติตะวันตกและบรรดานักสิทธิมนุษยชน สหรัฐตอบโต้เรื่องนี้ด้วยมาตรการแซงชั่นหลายอย่างเช่น ใช้มาตรการจำกัดการเดินทาง และถอดยูกันดาออกจากข้อตกลงยกเว้นภาษีศุลกากร ขณะที่ธนาคารโลกก็ระงับการอนุมัติเงินกู้ในอนาคตให้กับชาติแอฟริกาตะวันออกแห่งนี้ นักการเมืองบางคนในเคนยา ซูดานใต้ และแทนซาเนีย ก็พยายามผลักดันกฎหมายต่อต้าน LGBT ในประเทศของตนเช่นกัน โดยอ้างว่าทำไปเพื่อปกป้องอธิปไตยและค่านิยมดั้งเดิมของชาวแอฟริกา จากอิทธิพลของชาติตะวันตก ที่พยายามกดดันให้สังคมแอฟริกาต้องเปิดกว้างในเรื่องนี้ ขอบคุณที่มาจากรอยเตอร์ ถ้าจะสรุปจากเนื้อหาข่าวนี้ โลกอิสลามเขาก็ยังเกาะตัวกัน เขายังใช้หลักการศาสนาเดียวกัน ในการประกาศใช้กฎหมายจารีตประเพณีวัฒนธรรม หรือกฎหมายชารีอะห์ซึ่งยกเป็นธรรมนูญในการปกครองของพวกเขา โดยเขาอ้างว่าเขาต้องการจะปกป้องอธิปไตยและค่านิยมดั้งเดิมของพวกเขา เราชาวไทยจะต้องใช้ประเด็นในการคิดตอบโต้มุสลิม 5% ในประเทศไทย การที่มุสลิมพยายามจะรุกรานอธิปไตยของไทยด้วยการสวมฮิญาบ ด้วยการสวมหมวกกาบิเยาะเข้าไปในรัฐสภา ด้วยการพยายามผลักดันการกินอาหารฮาลาล และการสร้างห้องละหมาดทั่วประเทศนั้น เป็นการทำลายอธิปไตย และค่านิยมดั้งเดิมของพวกเราชาวพุทธในประเทศไทย ดิฉันว่าคงได้เวลาแล้วล่ะ ที่จะกำจัดความอยุติธรรมพวกนี้ออกไปจากสังคม แล้วก็นำพุทธศาสนากลับมาตั้งอยู่ในที่ที่ควรอยู่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ